ความเดิมตอนที่แล้ว
มีธงโอ้ โห มีดันไปได้ด้วยโอ้โหดูสายตาข้างบนเนี่ยเขามองมาแล้ว เขาจ้องจดจ้องว่าจะผลักไหมผลักได้นะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมกล่าวเพราะว่าผม newzkung กับยันเดป่องกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาทำการตามเก็บเพิ่มเติมที่ผมเคยแล้วยังไม่ได้เล่นต่อมันยังมีเยอะเลยนะก็เลยแบ่ง part นะครับผม part นี้จะมาลุยกันกับเริ่มต้นจากไอตัวหนังสือ Enlightenment ที่ต้องอัพเพื่อจะทำ easter egg ที่ผมเหลือทิ้งไว้คราวแล้วเนาะแล้วก็อาจจะทำอื่นก่อนด้วยเพราะว่ามันต้องใช้การอ่านที่บ้าน น่าใช่ เขาจะไม่ผิดนะผมคือต้องไปเอาหนังสือมาแล้วก็อ่านทุกวันเลยให้ครบจน stat มันขึ้นครบ5แต้มสำหรับ Enlightenment ไอตัดตู้แหละว่าไปซึ่งต้องใช้ผ่านตัวหนังสือ Life Note ซึ่งอยู่ในห้อง ไอ้นี่ปะห้องถ่ายรูปอะข้างบนชั้น3น่าใช่คิดว่าใช่นะผมใช้เวลาหน่อยในการรวบรวมของให้ครบเนอะโอเคมันแล้วก็ต้องขอเวลาสักครู่เนี่ยพวกเนี้ยน่าใช่เนาะอีกเขาทุกเล่มเนาะโอเคเหมา5เล่มตรงเนี้ยแล้วก็กลับไปที่บ้านเนาะน่าใช้เพื่อที่จะอ่านทุกรอบจนกระทั่งไอ้ค่า Enlightenment ตรง stat เนี่ยอันข้างล่างสุดนะโอเคครบ rank 5ถึงค่อยกลับมาแล้วก็บล็อกพลังตรงนั้นกว่าไปซึ่งน่าได้ part หน้านะผมลองจากการที่ตัดต่อแล้วคลิปน่าจะยาวไปก็เลยต้องแบ่ง part อยู่ดีตรงนี้มันใช้เวลานานนะโอเคแต่ได้ดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะที่ตอนนี้มีใหม่ที่ผมทราบมาคือ inventory เนาะที่ตรงไหนวะ ในนี้ปะ inventory เนี่ย การแบ่งของแบบใหม่เนาะนี่โอ้มีรูปภาพขึ้นมาหมดเลยว้าวแต่ก่อนที่เราเก็บมาไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้ดูง่ายๆกว่าเดิมแล้วเนาะโอเคเช่นเนี่ยพวกของภาคกิจเนาะเนี่ยอันแรกเนาะผมการบ้านเสร็จแล้วเบนโตผ้าพันคอยาแก้ปวดหัวกระป๋องโซดาตุ๊กตาไว้ซ่อมกว่าไปแล้วก็หนังสือผู้ใหญ่รูปภาพพัฒนาแล้ว โปสเตอร์ก็มีเนาะโอเคแล้วก็กุหลาบเนาะสำหรับให้ของขวัญแล้วก็ว่าไปเนี่ยอันที่สองก็จะมีเนี่ยหนังสือประวัติศาสตร์ที่ไว้ให้ตัวละครอันนั้นปะได้ภูมิตัวละครแหละเขาแล้วเราลองไปแล้วเนาะแล้วก็มี ชุดปรับปรุงใหม่เครื่องเล่นเทปเศษผ้าสีชมพูถุงเท้าชมพูก็มีด้วยเหรอบิกินี่ก็มีพวกนี้ไม่รู้พูดกันแน่เนาะโอเคแต่ว่าให้รู้ว่ามีของก่อนแล้วก็ถ้าสมมติไม่คู่ของ quest ตัวละครแต่ละตัวเนาะเช่นเนี่ยหนังสือห้องสมุดที่หายไป แล้วก็ไอ ตัวห้อยมือถือรูปแมวของโอซานาถังสีขาวที่หายไปผ้าพันหัวที่หายไปแล้วก็บาร์ที่หายไปของ ไอหัวฟ้าเนาะใช่ไหมที่ใหญ่ๆก็ว่าไปด้วยแล้วมีเซตอื่นเช่นเซตพวกของไว้สำหรับใส่รักสูใจเนาะของที่ช่วยเหลือก็ว่าไปแหละพวกไมโครโฟนแอบฟังนี่ไม่ก็พวกของแบบว่าที่ขโมยมาหรือของที่ไว้ใส่ร้ายว่าเป็นบุหรี่เป็นเหล้าเนี่ยไว้ใส่ในกระเป๋าให้เขาบอกว่าโดนข้อหาต่างๆนานามากมายได้ก็ว่าไปเยอะๆเนาะหลายอย่างเลยแล้วก็มีพวกของค้าที่แบบว่าสำหรับไว้ทำไอ้สูตรเคมีต่างๆที่เราเคยทำบอลลูนใส่นู่นใส่นี่เนาะไอ้ก็ว่าไปการ์ดตุดพวกเนี้ยที่คอมมูกันได้2ห้องเนาะมีแบ่งบนล่างก็ว่าไปด้วยแล้วก็นี่ไงตัวไอ้ plant seed เนาะกับตัว plant growth อะที่มีด้วยเช่นกันแต่ผมยังไม่รู้ว่าที่ไหนที่เก็บได้บ้างเดี๋ยวค่อยลองกันแหละแล้วก็มีเป็นเมล็ดพันธุ์อ๋อแบบก็คือปลูกพืชไว้ทำยานะผมว่าเป็นแบบขั้นพื้นฐานเลยก่อนที่จะทำยาจริงได้แหละเป็นพืชก่อนไงดอกไม้แต่ละดอกก็ไปเนี่ยน่าสนใจดีแล้วก็กุญแจข้างล่างนะผมด้วยแคตตาล็อกแบ่งใหม่นี่คือดูง่ายกว่าเดิมด้วยนะผมไว้สำหรับวิเคราะห์แล้วก็แบ่งแยกของได้ดีแล้วก็เผื่อจะได้รู้ว่าเรามีอะไรขาดอะไรบ้างหรือเปล่าไงด้วยเช่นกัน ไม่เลวไม่เลวเอาว่าเดี๋ยวขอลองที่เหลือก่อนที่จะไป อย่างอื่นต่อก็ผมลองฆ่าคนทำนี้เลยกันนะแล้วก็คนเดียวพอเอาเหยื่อหนึ่งคนมาลองกระซวกเล่นเนาะโอเคในห้องนี้ละกัน ดาคุอาสุเจ้านี่แหละเหยื่อของเรา เดินเข้ามาโดนฆ่าแล้วเข้ามิตินั้นกันดีกว่าดู easter egg ใหม่เนาะก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่นแล้วกันนะโอเค เดินมาให้งงเล่นแล้วก็นั่นแหละ ดากุอาสุจูจู ขอบคุณครับดอกไม้สวยงามช่างมันเนาะโอเค อ่ะปักปั๊บเนี่ยจ้าไปนะ เอ้าเดี๋ยวนะ ไงนะวิธีการเข้ามิติไอ้ตรงกลางชิบหายไง ผมนึกว่ามันจะแค่ปักเฉยๆแล้วก็ได้เลยไม่ใช่เหรอ ฮะ เอ๊ะชิบหายเลยลองฆ่าผู้หญิงไหมผมไม่ชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยวใครตรวจเช็คก็ได้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนาะโอเคอวดดีชิบหายแล้ว no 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 ไม่รู้ชิบหายที่ก็อยู่นั่นเหรอ เรา จีจีเชียแล้ว
No, this can't be real.
อยากฆ่าผู้หญิงนะแต่ว่ามันไม่ได้แล้วตอนนี้มีคนเห็น โอเคคนนี้ไม่เห็น no อย่าพึ่งดิ โจมตีฆ่ามันเอาเอฟไม่เหรอเนี่ยเอฟไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะอ๋ออาวุธพังอ๋อผม get แล้วที่ผมจัดการเมื่อกี้เอาเข้าในกระโหลกไม่ได้เพราะว่าอาวุธพังเนาะอ๋อ โหก็ว่าอยู่ โดนเลยจะโดนจับ <laughs> ช่างมันเดี๋ยวไปเลย ผมนึกพวกอาวุธพังมีแค่คัตเตอร์พวกนั้นน่ะสุดไม่ใช่เนาะแม้แต่พวกมีดก็พังได้เหมือนกันทีเดียวพังเลย อ๋อไม่เราฆ่าต่อเนื่องเนาะ get แล้ว get แล้ว โอ้ กลายเป็นยากเพราะงี้เนาะโอเคแย่มาก โอเครอบนี้เป็น easy หมดแล้วกันนะผมจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่อง ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วกันนะผมก็เดี๋ยว debug ก่อนเหมือนเดิมเนาะโอเคปลดล็อกการ debug โหมดเช่นเคยแล้วก็ ตัวไปที่มันกดไอ้ slash อีกอันหนึ่งอ่ะเนี่ยยังมีอยู่เนาะ มี warp ใช่ไหมมีปลดล็อกพวกเนี้ยไอ้หลายอย่างที่เราปลดให้ช่วยเราได้วิธีนี้ก็มา teleport ไปเลยที่ข้างบนแล้วก็เรียกตัวละครมาเดี๋ยวนะผมจำปุ่มไม่ได้ขอเช็คปุ่มกันนะโอเคเนี่ยกะเนี่ยเจอแล้วโอเคปุ่มนี้เนาะที่ teleport เรียก <laughs> เหยื่อมาฆ่าทันทีได้นะโอเค ผมอยากลองแบบว่าให้คร่าวๆให้เร็วๆอ่ะก่อนแล้วกันนะจะได้ดูว่าที่เราตอนนี้ทำไปอ่ะมันถูกหรือเปล่าไง แก้จากที่เมื่อกี้เราอาวุธพังเนาะโอเคด้วยแล้วนี่ผมจะทำการโกงเต็มที่ให้ว่าถึงที่หมายทันทีจะได้ไม่เสียเวลานะผมอาวุธมีดปั๊บกด7นะ ไม่ใช่7 9 9 9 9เกือบพลาดเมื่อกี้7นี่คือเกือบไปตรงที่มีคนนะ อ่ะขอขั้นนะครับผมอ่ะแทงไป เดี๋ยวเรารีบไปที่ห้องชลงลี้ลับแล้วกันนะแล้วก็รีบจัดการลองเสพดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วกันนะผมเดี๋ยวนะโอ๊ยชน จบแล้วจีจี โอ้ผมไม่ได้เล่นนาน ตำรวจมาแล้วตำรวจขอโทษครับผมตั้งใจแต่ผมอยากลองให้ชัวร์ว่ามันได้จริงไหม สัก ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วขอแก้ตัวใหม่สักครู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รีบกดโค้ดแล้วผมว่ามันจะมีนั่นปะว้าไปห้องออกคิวขับเลยเนี่ยแต่เวลาเปลี่ยนเนาะไม่เป็นไรผมนะเวลาไม่เป็นไร อยากรีบ เอาได้ปะ เดี๋ยวนะ เอ้ากดไม่ได้เหรอเอ้าผมวับเดี๋ยวนะ ผมว่ามาที่นี่นะผมกดหยิบดาบอ๋อเนี่ยได้เมื่อกี้ไม่ได้เฉยเลยงงมากอ่ะช่างมันไงต่อนะลืมว้าไป9เนาะ ตอนนี้เจ๊ไม่ต้องห่วงเรื่องเขาเห็นเนาะโอเค แทงใหม่ปั๊บเสร็จแล้วเก็บวุฒให้ชัวร์ๆก่อนแล้วก็ว้าไป ไอ้ control เนี่ยทันทีแล้วใส่ได้ว่าได้ไหม ไม่ได้เหรอทำไมไม่ได้เดี๋ยวนะ ต้องเนี่ยต้องไปปิดประตูได้ปะ ผมไม่เข้าใจหลักการของไอ้ ใส่อาวุธจริงๆเลย ทำไมอ่ะก็ถูกดาบไม่เหรอถูกดาบถูกเนี่ย ไม่ผมใส่เสียบไปในกระโหลกไม่ได้ เอ๊ะโอ้เนี่ยเอ้า ต้นเดิน what the fuck งง ได้เนี่ย ต้องห่างๆเราหนึ่งเหรอไม่ใกล้ไปโถ่เขาก็ได้จะได้หมดนะให้ทายแต่ว่ามันต้องวนอูเนี่ยสวัสดีจ้ะไม่เจอกันนานนะครับผมสวัสดีทุกคนอูมันเยอะจังวะห้าโอเคทางออกนะโอเค ผมได้ยินว่ามันจะมีตัวน้อย2ตัวคือตัวนี้เนาะไอ จำชื่อไม่ได้แล้วกับตัวเนี้ยน่าจะเป็นซีดิว ลัสเนาะลัสหนึ่งตัวอุ้ย ใครเห็นนะช่างมันลัสกับทุกอย่างหนึ่งอะนะครับผมก็เดี๋ยวลองคุยก็ได้มา กับพวกนี้ก่อนนะผม
Ara, ara.
อาราอาราเจอกันนานนะแก
You're a cute little thing.
ตัวนั้นรักใช่ไหมเธอเนี่ยใช่แล้วครับผมน่ารักแน่ๆเลย
Do you want to play with me?
น่ากลัวจังบอกอาจารย์ดีกว่า นี่กับเขาไหมจ๊ะ
Or
หรือ อยากเป็นหนึ่งพวกเรากันแน่หรอ
perhaps you want to become one of us.
เนี่ ยอยากครับอยาก ยังเร็วไปนะจ๊ะเจ้าหนูน้อยเร็วไปเนาะตอนนี้ไม่ได้เหรอ
I'm afraid it's too soon for you. Good things come to those who wait.
ต้องอดทนรอถึงจะได้นะแกรู้เปล่าได้ครับ
<laughs> I'll look forward to the day when we can play together.
รอดูวัน ที่ได้เล่นกันสนุกสนานนะแกรู้เปล่า นี่คือบทคร่าวๆเนาะผมได้ยินว่าต้องเนี่ยต้องเป็นค่า seduction เต็มเนาะโอเคถ้าเราดูจากไอ้มือถือ stat เราอะค่าไอ้อัน seduction อะต้องแรง5นะโอเค แล้วก็ตัวละครนึงจะเป็นค่า enlightenment ด้วยเช่นกันแต่ผมว่าผมทำได้นะ คือการกดไอ้ตรง อันเดี๋ยวนะไม่ใช่หมดเนี่ยต้องเข้ามิติใหม่นะโอเคสักครู่ต้องออกไปข้างนอกแล้วก็กด easter egg ให้ได้ก่อนนะแล้วก็ปรับเป็น5น่าจะอยู่จากการที่เรากด easter egg นะโอเคอุ้ยพอดีจ้ะโอ้ยอะ what the fuck ฮะเอ้ามีคนมาเฉยอะไรวะ เอามีตัวละครนั่นนะเป็นชุดว่ายังไม่เต็มร่างกายด้วยมันยากจังวะ อันนี้คือประเด็นคือมันเห็นเลือดที่นี่เหรอเห็นที่มีดอะนะ Why ผมนึกว่าเห็นที่ศพคือมีดเห็นก่อนเนาะปักมีดตัวนี้มันก็คือก็มาร้องกันเลยแบบอยู่กันเป็นหมู่คณะเลย รอบนี้เอาจริงแล้วเดี๋ยว debug ใหม่แล้วก็ลองกดแต่แรกก็ได้อะไอตรงที่ผมบอกก็คือเนี่ยกด S เนาะ Max Seduction กับ Strength เนาะ น่าจะใช่เนาะกด S น่าจะช่วยให้เราเติมเต็มค่าเมื่อกี้ได้ นี่ไงเห็นไหมแรงของ Seduction เป็น5นำด้วยเช่นกันรอบนี้ควรจะได้จริงแล้วเนาะ ว้าไปเอามีด ต้องห่างกำลังดีต้องร้อยมันเพราะอะไรวะ ไม่ค่อยช่วยผลเนี่ยตรงเนี้ยที่มันต้องมีระยะห่างมันก็เดินรอสักอย่างหนึ่งเราไป9 สอนวิธีเล่นตอนนี้เลยวิธีการจัดการทุกอย่างขั้นตอนเนาะโอเค อ่ะว้าวกลับไป control ซ้ายแล้วก็ ร้อยมันใส่ได้ เมื่อไหร่ดีเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ มันข้างๆเนี่ยมันได้ไงข้างๆได้แล้วแต่อันเนี้ยมัน delay จังวะ วาย ทำไมอ่ะ ผมทำไม่ผิดกันแน่เนี่ยมัน delay มากเลยมันรอพลังอะ รอให้ถึงเวลาที่แบบว่าที่ใช่ใช่เลยวะ แปลก ผมรีบครับผมรีบก็จะมีอะไรเกิดขึ้นมาไงอ่ะเจ้าเราเต็มแล้วนะแก รอนานแล้ว นี่ไง อาราอาราเธอเป็นเจ้าแห่งการยั่วยวนใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วครับผมยั่วเก่งผมยั่วเก่ง สนใจโหยหาพลังรสชาติพลังหนักหนาใช่ไหมเธอเนี่ยใช่แล้วครับ ก็ดีเลยจะให้เธอได้ประสบการณ์ที่เหมือนฉันแล้วกันนะโอ้ ที่เหมือนเธอเนาะยั่วยวนเก่งกว่าไปเลยเนี่ย เป็นผู้ชายกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเชื่องเชื่องใช่ไหมเธอได้เลยฉันว่าเขาจัดการตูได้ไงแกโอ้ เปลี่ยนใจผู้ชายเนาะเป็นแบบสกุบัตเต็มที่ไงก็ว่าไป อู้วันดีโอมาแล้วอู้นี่ไงยันจังเซ็กซี่ดู ตาขาวเนาะเกเซ็กซี่แล้วยั่วยวนด้วยเช่นกันเนาะเกเนี่ยซีดูได้ยั่วยวนมายั่วแล้วโอ้เนี่ยโบกมือเรียกเราแล้วอ๋อ เราเนี่ยยั่วผู้ชายได้นะผมยั่วผู้ชายได้ผู้ชายยืนอยู่ได้เมื่อกี้เนี่ยผู้ชายตามมาผู้ชายตามลงมา ผู้ชายตามลงมา เนี่ยหวัดดีจ้าอันนี้เดี๋ยวมีปุ่มขึ้นมานะปุ่มขึ้นว่า โบกมือโบกมือได้พอดี <laughs> เซฮายเนี่ยฆ่าได้เลยเนาะโอเคกด Q Q ไปฆ่าเขาซะฆ่าเขา ได้ปะเนี่ยจับฆ่าโอ้ สั่งผู้ชายฆ่าได้ไงว้าวฆ่ามัน หยุดกันนี่ก่อนหยุดกันนี่ก่อนผมสั่งแล้วต้องให้ตัวละคร เดินแบบว่าหยุดถึงจุดยังไงถึงได้เนาะโอเคแค่แก้กันปะเนี่
So, was this just a prank?
ย
I don't think it's very funny.
ดีครับดี
Don't waste my time like this.
ยั่วมายั่วมายั่วมา ยั่วมาเร็วยั่วมายั่วมา ยั่วมาเร็วยั่วมายั่วมายั่วมายั่วสิวะ มันอยู่ในมุมแบบดงคนมากมายเนาะโอเค อ่ะยั่วยั่วครับยั่วโบกมือมาหาเราเจ้ารอนั่งเนาะโอเคเดินมาใกล้แล้วค่อยๆเยาะเยาะมาเรื่อยๆแล้วก็ขอค่าหน่อยนะครับ <laughs> อย่างนี้เลยนะ จ้างกันยั่วเนาะโอเคยั่วเก่งๆแล้วมีผู้ชายตามช่วย เราฆ่าแทนเราด้วยก็ว่าไปเนี่ยมีคนตายก็ชิวๆนอนตายด้วยกันเนาะตายด้วยกันเลยเจ้าโบกมือ <laughs> ชอบเดี๋ยวโบกมือแบบเซฮายสวัสดีจ้าทักทายฆ่ามันเลยเนี่ยพวกนี้พวกร้ายเนาะโอเคแทงแทงแทงหมด สวัสดีจ้าเจ้าดูพอใจมาดูหน้ายิ้มแบบ happy ดีด้ากันหมดเลย happy เจ้าส่งอาหารมาเนี่ยอยู่ที่เรามาอยู่ด้วยกันกับเราในมือก็ถือของเรา happy ดีดา มาแก๊งผู้ชายมาด้วยกันนะแก <laughs> มันมีตัวไอ้ตุ่มๆเยอะเลยเต็มหน้าจอเลย <laughs> ตาเต็ม อ่ะแต่นั่นแหละคือการล่าผู้ชายนะออกมาฆ่าผู้หญิงให้หมดโรงเรียนกว่าไปแบบไฮโซไฮโซ มาพวกเจ้าอะไรบุรุรุ่นพี่ได้รุ่นพี่ไม่ได้รุ่นพี่โดนยั่วแทนโอ้หวั่นไหวคุณใจหวั่นไหวมีคนตามเต็มเลยผู้ชายเต็มจริง มาเจ้าด้วย โดนยั่วแล้วแกอะไรก็ว่าไปพวกเจ้ามาฆ่าแต่หมดให้คนบัดดีบกมือบกมือทักทายแทงเลยแทงเลยเต็มที่ อันแหละลุมแทงคนนี่ก็คือยืนมองเพื่อนโดนแทงนกเลยอ่ะแทงไปกับเพื่อนตายด้วยกัน พร้อมกันเลยพวกเจ้าหวัดดีจ้าทักทายไว้ทักทายเสียหายโบกมือหวัดดี แก๊งผู้ชายมามากมายเนาะผมแทงข้างหลังก็ไม่ต้องห่วง อ่ะฆ่ามันก่อนเลยนั่นแหละมันไส้อีอะไรบนดูเนี่ยแทงหมดโอสนาหวัดดีจ้าอีกคนนึงจัดการเลยโอสนาได้เปล่ามันสั่นตัวสั่นรอจังหวะเนาะโอเคตอนจังหวะตอนที่เรียบร้อยกับตรงนี้แล้วเนาะโอเคค่อย ช่วงที่หลังกว่าไปชุดสุภาพนี่คือจัดเต็มเนาะโอเคความเซ็กซี่ในตาของเราที่แบบว่าพร้อมบุกเต็มที่เสมอก็ว่าไปฆ่ามันฆ่ามัน เดี๋ยวคนอื่นอ๋อ get แล้วมันแลกกันเนาะใช่ใช่พอเราฆ่าตัวอื่นจะตายไงใช่ใช่ get แล้ว อันนี้ไม่ได้เหรอ โอสตาไม่ได้เว้ยโอสตาติดเนาะโอเค โอสตาอยู่เพราะว่า bug ตอนนี้อยู่ยาวๆด้วยเราแบกได้ปะแบกได้เนาะตอนนี้แบกศพได้โอสนาไม่เป็นไรวะ โอสตาไม่เป็นการฆ่าผ่านมิตินี้เหรอวะทำไมวะวายไม่เข้าใจ ตัวละครข้างหลังนี่คือแบบติดยาวเนาะโอเคลังเล ลังเลหนักมาก รุ่นพี่จ๋ารุ่นพี่ไม่แคร์ด้วย อยู่หมดแน่ใช่หมดไอ้ debuff มันจะไม่แคร์ทั้งสิ้นนมด้วยตอนนี้ เจ้าล่ะเจ้าก็ตายแล้วปะ ตอนนี้ไม่ได้ไงตอนนี้ค้างแล้วนะโอเคเจ้าอยู่สถานะที่ว่าเราฆ่าไม่ได้แล้ว น่ะผู้ชายเพิ่มไงผู้ชายเพื่อจะมาอยู่ในหมวดหลอกล่อเข้ามาให้ลงขวางได้นะผมเจ้ามา ยั่วยวนกินข้าวไม่ได้ตอนนี้ กินข้าวสมันกว่าเนาะตอนนี้เจ้าอย่าพึ่งเราฆ่าวันนี้ไม่ได้เนาะเราไม่มีตัวผู้ชายแล้วต้องการเจ้าเป็นตัวช่วยเร็วเข้ายั่วเจ้าจะมุ่งมั่นกันสุอาหารมาเลยเจ้ายั่วมายั่วยั่วโอเคนะโอเคใช่ไหมเอ้าไม่โอเคเหรอยั่วดิยั่ว มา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  สวัสดีจ้าเอาอะไรกันขึ้นเนี่ยโอ้เนี่ย อ๋อมันดีเลยนะโอเคคนนี้มันฆ่าทุกคนมันเนี่ยเพราะว่าไปมันไล่ฆ่าทุกคนไม่ตายเลยมันอยู่ในโหมดอุ้ยเนี่ยสปินด้วยสปินด้วย อยู่ในโหมดแต่ว่า วิ่งไปหาแล้วก็ยืนเฉยๆเนาะตอนเนี้ย อ๋อนี่แบบเป็นนั่นปะเป็นตัวที่ถือถังไง อ๋อเอาดีเจ้ากินข้าวชิวๆเนาะโอเค ฆ่ามันดูสิเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดตอนนี้พวกเนี้ยตายเสร็จแล้วมันจะไปต่อไหมเพราะมันเหมือนกับว่าพวกนี้มันติดสถานะ ฆ่าต่อเนื่องเรื่อยๆไม่ต้องห่วงเรื่องใครก็ได้ปะ มันค้างอยู่อะ โอ้เดี๋ยวนี่เสียงเนี่ยเสียงปึ๊ดแล้วก็แคบนิดหน่อยเนาะโอเค มีอาการศพไหลนิดหน่อยก็ว่าไป อยู่สถานะไหลต่อเนี่ยมันไหลยังไหลอยู่ไหลมาเป็นกระบาดด้วยกัน ยังไหลต่อมันไหลหนีวะมันไหลหนี ได้ปะไม่ได้เหรอ น่าจะไม่ได้แล้วผมว่านะคิดว่านะไม่มีแคบเรื่อยๆบ้างนะผมว่าผมเห็นอยู่แต่ว่า ใช้ซ้ำไม่ได้นะผมด้วยเจ้าไปผอได้ปะผอเห็นเราเป็นอะไรไหมเราโดนผอฆ่าได้หรือเปล่าผออยู่ไหมอยู่ด้วยอ่ะ โอ้เธอนี่นะผอวันนี้จ้า ใกล้นะใกล้นะใกล้นะ ไกลมากเลยนะแกเขายังขู่เหมือนเดิมนะโอเคเราก็หยิบของเปิด safe เล่นตอนนี้นะ ขโมยไม่ได้ตอนนี้ด้วยอ่ะไม่กลัว ยิงมาดิยิงมา ยิงตอนนี้เป็นไรแล้วเนาะไม่โดนยิงแล้วด้วยแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้กว่านี้ไงเราฆ่าเขาไม่ได้เนาะโอเคอยู่ดี เดี๋ยวผมว่าผมจะลองไอตัวห้องเนี้ยทีหลังเนาะโอเคตัวพอตรงนี้นะไอตัวกับดักไว้ดันไปเนี้ยน่าจะได้นะตอนนี้เนี่ยต้องหาเหยื่อก่อนเนาะโอเคแล้วก็พวกนี้ทำลายได้ปะเรามีพลังที่เรากดไอ สูบโกงมาเนาะโอเคนะจะทำลายได้ด้วยมือเปล่าเนาะผมปึ๊บ เนี่ย โอ้ ใช้ศอกทำลายไม่มีเลือดโอเคแค่ศอกว่าอัดเลย ศอกอัดแล้วรัวแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแกร่ง ศอกเราแกร่งมากเนาะโอเคอัปเกรดมาแล้วขั้น5นะผมมาแล้วพลังเราเหลือเฟือที่จะจัดการทำลายข้าวของได้เต็มที่โดยที่ไม่มีใครว่า เนี่ยถือดาบ saber มาถือขวานพวกเนี้ยพร้อมไฟได้เต็มที่เนาะโอเคแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ใช้เพราะว่าตอนนี้คือเราแค่ ลองก่อนเฉยๆว่าทำได้จริงเนาะผมวันนี้ขอเป็นคนนี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็ดูด้วยว่าถ้าเกิดกระจกแตกมีใครว่าไหมเนาะเผื่อมีการ alert หรือเปล่าแล้วก็เผื่อว่า มันต่อมาเขาแบบซ่อมหรือเปล่าไงอยากรู้ว่าข้าว่ามีผลอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าไงด้วยกับที่ตรงนี้ทำไปนะผมเดี๋ยววันนี้จะลองกลับบ้านแล้วก็ ไปกินราเมงก่อนกันแหละแล้วกันนะดูว่าฝันกลางคืนอ่ะฝันได้เลยหรือเปล่าแล้วก็ค่อยพูดถึงเรื่องเพิ่มค่าตัดสู้ทีหลังแล้วกันเพราะว่าน่าจะ เปลี่ยนวันได้ข้ามวันจากวันศุกร์วันจันทร์ได้ไงไม่มีปัญหาเรื่องเวลาเท่าไหร่นะผมคิดว่าทีนี้ปัญหาที่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะแบ่งเวลาไงแน่กับการที่จะอ่านมังงะแล้วก็นอนแล้วก็ทำงานพิเศษแล้วก็ไอ้ราเมงด้วยเช่นกันนะผมไม่รู้ว่ามันต้องกินทันทีแล้วก็นอนเลยไหมหรือว่ากินแล้วอ่านหนังสือได้แล้วก็นอนไม่ชัวร์ผมลองก่อนไหมว่ามังงะมันอ่านได้ทันทีเลยไหมแล้วกันนะ อ๋อเนี่ยก่อนไปนอนเนาะ before go to sleep เพราะว่าถ้าเกิดเราอ่านปั๊บเราเลือกที่จะ ไปพวกนี้ไม่ได้เนาะพัดทำไม่ได้ใช่ไหม เสียดาย <laughs> เอาไงดีก็ต้องแบ่งเนาะแบบใช้เวลาหน่อยแหละทำทุกอย่างเนาะโอเคแต่ว่าอาจจะมีข้ามเวลาตอนท้ายอ่ะเพราะว่าต้องการลองหลายอย่างเนาะโอเคผมหายเหมือนเดิมเนาะโอเคผมไม่กลับมาอยู่ดี ให้ตาสิอ่ะเดี๋ยวไปร้านนี้แล้วก็ลองกินกันแน่ก่อนละกัน ราเมง original เนาะโอเค ลองกินดู enjoy กับอาหารนะและฝันถึงสิ่งที่คุณอยากฝันวันนี้แล้วกันนะเธอแต่นี่มันเขียนมาเหมือนกับการันตีแน่ป่ะว่ามันมาแน่ๆฝันนะว่าคืนนี้ต้องฝันอย่างที่ต้องการแน่ๆเลย น่าใช่เนาะลองดูก็คืออ่านมังงะแล้วก็นอนน่าจะได้นะผมว่ามันบอกให้นอนได้ไงตอนที่เราอ่านเสร็จแล้วด้วยเช่นกันแล้วจากเล่มแรกไปเลยทีละเล่มเนาะมันต้องอ่านไปทีเล่มแหละเพื่อที่จะให้เพิ่มค่าไอไปแต่ละค่านะผมด้วย20%แรกครับผมอ่านไปแล้วก็หลับฝันคืนนี้ได้ปะ ไม่ฝันน่ะ ใช่ไหมไม่ฝันวะ หรือเพราะอ่านหนังสือเนี่ยนี่คือปัญหาคือ เพราะเราอ่านหนังสือหรือเปล่าไง <laughs> no เอาไงดี คือ ลอง advance ก็ได้มาผมว่าไม่มีผลเท่าไหร่แหละอยากแค่ลองดูว่ามันต้องนอนไหมด้วย นอนดินอนเฉยอยากเข้าฝันเลยตอนเนี้ยให้เราเข้าฝันนะครับได้โปรด เนี่ยได้แล้วผมต้องนอนแหละ อู้นี่ไงเป็นตัวละครเราในฉาก intro เนาะ อู้ผมเดินถอยหลังไม่ได้เนาะตอนนี้เดินข้างหน้าเท่านั้นเองด้วยบังคับข้างหน้าเท่านั้นมีปุ่มตื่นในน้องขวาบนเนาะอุ้ยอะไร ใส่กระจกเนาะเนี่ยใส่กระจกที่เราเห็นใน intro มันปรับใหม่เพราะงี้ปะให้โยงกับตรงนี้ไงด้วยอู้ อยู่ในฝันแล้ว โอเคถอยถอยได้เนี่ยถอยได้ด้วย นิดหน่อย อ่ะมีใครครับเนี่ยมีคนสองคน ยังสร้างชุดคล้ายๆนั่นปะยันเมเนีย <laughs> ที่เราชุดแวมไพร์ก็ไปนะกับใครไม่รู้น่าจะแม่ปะเรียวบะเวอร์ชั่นใส่ผ้าคลุมซูแมนก็ไป ไม่รู้เกี่ยวไหมฝันดูแบบหลอนๆ กวงๆแปลกๆนี่แหละมะ what the fuck มาเหรอ what the fuck is this มีขี่ม้าด้วยยันจังขี่ม้าเนาะโอเคผ้าคลุมยันจังยันเมเนียขี่ม้า ฝันเราแปลกมากจริงแล้วก็ยันเมเนียเวอร์ชั่นหันไปหันมาลังเลกับภาพข้างหน้า ไปต่อก็คือเจอผู้ชายมากมายแบบ3 รุม 1โอเคตอนนี้อยู่ในช่วง story ตามภาพฝันเดาๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เผชิญหน้ากับผู้หญิงหนึ่งคนเป็นผู้หญิงผมสั้นเนอะโอเคน่าจะนั่นปะไอตัวอินโฟจังบ้าไม่ชัวร์ มัน <laughs> โมเดลมันดูไอตรงหน้าอกมันกลมมากเลย ชัดเจนเด่นมากเลยแล้วก็ไปเจอกับปีศาจเนอะบางอย่างเนี่ยตัวบางอย่างแบบโอสนาเวอร์ชันแบบว่า กล้ามใหญ่แบบมีกล้ามอก <laughs> หน้าดูกระโหลกแบบสีหน้าแบบ แปลกๆมากเลยทีเดียว เผชิญหน้ากับผีโอสนะที่มีหนังข้างหลังด้วยเช่นกันเนอะโอเคร้อนร้อนโคตรแล้วก็ มาเจอกับ อินโฟจังเหรอไม่รู้ใครเนอะโอเคผมสั้นแหละคนเมื่อกี้เนาะคนที่เราเจอระหว่างทางแน่ๆวนลูปอันนี้ไม่ชัวร์การตีความฝันเนอะโอเคเดาไปทั่วเรื่อยๆแล้วก็มาต่อก็คือเจอกับอู้เนี่ยรุ่นพี่ไปในข้างหลังรุ่นพี่เนี่ยโอ้กับมีนี่ใครเนี่ย ใครวะ ผมมันดูคล้ายๆตัวจากชมรมการละครเนอะโอเคแต่ว่าไปสูงใกล้ๆเห็นนะ <laughs> หัวนมแหลมด้วยโอเค อุ้ยล่ะล่ะผมปล่อยผ่านดีกว่านะโอเคน่ากลัวแล้วก็ อันนี้รุ่นพี่เนาะที่อยู่ในวงพลังป้องกันบาเรียไว้ ยันจังพิชิตตัวร้ายหัวนมแหลมเมื่อกี้ไปได้แล้วก็เอารุ่นพี่ไว้ในวงกลมๆปกป้องไว้แล้วก็ตรงนี้คือนั่นปะไอหลังโรงเรียนที่เป็นถ้ำที่อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะโอ้เปิดด้วยเว้ย ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้เนาะแต่ผมเห็นแบบออร่าข้างใต้ต้นไม้แบบเป็นบางอย่าง มีใหญ่ๆเนาะโอเคเส้นๆ อะไรครับเนี่ยรุ่นพี่กับเนี่ยกับยันจังเนาะในรากต้นไม้รุ่นพี่ทำท่าเขินอาย โอ้เนี่ยมีใครโดนแทงเนี่ยตัวละครโดนแทงใต้ต้นไม้ด้วย โอ้ ซาวมันดูแบบหลอนๆเนาะโอเคเป็น story เนาะแบบว่า ตีความฝันได้รู้บางอย่างแหละกับโลกความจริงอาจจะนะไม่ก็เดาไปเรื่อยๆมั่วๆก็ว่าไปแค่นี้ปะ น่าใช่เนาะฝันมีแค่นี้แหละก็เป็นลำดับฝันที่เราเจอมาแล้วก็ โยงกับนี่แหละ lore ที่เกิดขึ้นใน game จริงๆแต่ไม่รู้ว่าจะได้ เห็นจริงไหมเนี่ยเราขึ้นได้เจอขึ้นได้เนี่ยต้นไม้จริงด้วยฮ่าเหมือนจะว่างเปล่าเนาะโอเคเนี่ยสุด map แล้วไปได้แต่ว่าสุด map เนี่ยติดแล้วถอยหลังเดินตอนนี้เนาะโอเคไม่ได้ก็คือเข้าในวันนี้เนาะที่เราฝันแปลกๆของเรานั่นแหละสมมติก็คือเราสามารถจะฝันได้เดี๋ยวเรานอนเตียงทีเนาะตอนที่เรากินราเมงนั่นเองเนาะผมด้วย เอ๊ะนะผมกดไม่ได้เหรอ มันขึ้นอ่านอะไรได้แต่ว่ามันขึ้น 20% อ๋อฮะผมต้องอ่านเดี๋ยวนะ 20% ของมังงะ5รอบเหรอ What the โอ้ แต่ผมไม่ขึ้นไม่ก็ผมต้องอ่านทั้งหมด25รอบนะโอเค ยากนี่ผมคิดเยอะเลย ก็ได้มาไหนทำได้แหละแต่แค่เสียเวลามหาศาลมากนะผมโคตรเยอะ แบบเยอะมากๆอ่ะอยากให้ได้ยินเสียงโหยหวนนะผมพร้อมแล้วที่ดันเหยียบเข้าไป สิ่งนี้เครื่องทรมานแหลมๆนะผม ดันได้ไหมดันนี่ไงอ่ะเข้าไปเลยปิดประตู <laughs> โอ้ my god